ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของทนายโนบิที่ชื่อว่าโนบิตะโรเยอร์ซึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับวันนี้เรามาทบทวนคำแถลงของท่านผบ.ตร.อีกสักครั้งก่อนสิ้นปีใครลืมแต่เชื่อว่าคนร้ายไม่ลืมแน่ๆเพราะต้องนอนเครียดอีกนานอีกโพสต์หนึ่งที่น่าสนใจของทนายโนบินะครับได้โพสต์ด้วยว่ากว่าจะได้ข้อสรุป 16 นาทีตำรวจทำงานอย่างหนักและรอบคอบมากคดีนี้ไม่ได้ยากในการสอบสวนสืบสวนแต่ยากที่คนร้ายทำลายพยานหลักฐานได้เก่งและมีคนช่วยเหลือปกปิดช่วยกันเพื่อไม่ให้ทราบตัวคนร้ายการที่ตำรวจยังไม่จับไม่ใช่ไม่ทราบตัวคนทำแต่รอหลักฐานบางอย่างที่จะทำให้คนร้ายดิ้นไม่หลุด รอแค่เหยื่อจะติดกับดักวางไว้เมื่อใดอย่าลืมว่าหมายจับออกได้ตลอดเวลาและคดีมีอายุความ 20 ปีสำนวนทำเสร็จ พร้อมเสิร์ฟแล้วรอแค่วัตถุดิบที่รอเวลา อย่าเพิ่งดีใจว่าตำรวจจะหยุดพักคดีหลังปีใหม่ ได้หนาวเหน็บอีกครั้งแน่นอนกกอกปล.พยากรณ์อากาศแจ้งมาว่าภาคอีสานอากาศจะเย็นลงถึง 10 องศาเซลเซียสแฮ่ทนายโนบิเป็นคนตลก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเบื่อการทำงานปล่อยให้คนร้ายลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ผู้สูญเสียไล่ฟ้อง ที่แฟนคลับทนไม่ได้ ไปถามมันตรงๆก็ไม่มีคำตอบเลยตอบว่ามีที่ไหนผู้สูญเสียไม่อยากได้คนร้ายตำรวจก็ทำงานช้าปล่อยให้ผู้สูญเสียฮึกเหิม ได้ใจฟ้องคนที่ว่าฝ่ายตำรวจก็เงียบน่าจะทำอะไรสักอย่างมีอะไร วันแล้ววันเล่าเกือบจะได้ปีหนึ่งแล้วไม่ค่อยมีความคืบหน้าเลย คนถัดมานะครับบอกว่า อยากให้จับเร็วๆเลยค่ะ เราน่ะรอที่จะสมน้ำหน้า มันอยู่ค่ะพยองทะเยอทะยานดีนักจากคนที่น่าสงสารตอนนี้กลับกลายเป็นหน้ากระทืบอะค่ะลืมกำพืชตัวเองคนที่ให้ชีวิตใหม่กับพวกมันกรรมตามสนองเร็ววันเร็วคืนเธอค่ะสาธุถัดมานะครับบอกว่าคนอื่นอยากให้จับคนร้ายได้ไวๆนอกจากญาติน้องเองน่ะอยากให้เรื่องเงียบไปเองไม่เดือดไม่ร้อนรวยกันทั่วหน้าล่ะถัดมานะครับบอกว่ารอรอค่ะอยากเห็นหน้าคนร้ายแล้วขอให้ตำรวจจับให้ได้เร็วเป็นกำลังใจให้ตำรวจและทนายโนบิด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่า อยากให้จับคนร้ายได้เร็วๆค่ะรอดูอยู่ทุกวันถัดมานะครับบอกว่า รอดูว่าเมื่อไหร่จะได้ตัวคนร้ายตำรวจและคุณทนายสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่าที่ผ่านมาเราสงสารเพราะความใสซื่อคนทั้งสองคน แต่ตอนนี้น่ะเกลียดมากเกลียดความตอแหลความหลอกลวง คนลวงโลกถึงวันนั้นน่ะอยากจะรู้ว่า FC ที่รักนักรักหนาน่ะจะออกมาปกป้องมันกันอยู่บ้างไหมคนถัดมานะครับบอกว่าทนายคะเรื่องนี้น่ะมันร้ายกว่าโควิดนะเพราะคนติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะคะเรียนคุณตำรวจโปรดจับสักทีค่ะอีฉันไม่ได้ดูหนังดูละครมา 7-8 เดือนแล้วนะคะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ได้ดูไลฟ์สดของคุณทนายอุทัยพูดถึงว่ามีพยานบางคนในคดีน้องชมพู่มาปรึกษาว่าไม่อยากไปขึ้นศาลอยากถอนตัวจากการเป็นพยานทนายถามว่าเพราะอะไรพยานบอกว่าเพราะคนที่เขาเป็นพยานให้นั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เพื่อนๆคิดว่าพยานคนนั้นจะเป็นใครครับ พยานผู้สูญเสียก็มีพ่อแบมพี่ Impossible พยานฝ่ายลุงก็มีป้าถอนกับสามีงง ไม่รู้ใครอยากถอนตัวซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นดาวบ้านดอนหรือไม่ก็ป้าถอนตามอกคนถัดมานะครับบอกว่าผมก็คิดอย่างนั้นเพราะแกเป็นพยานผู้สูญเสียแต่ให้การเป็นประโยชน์ฝ่ายดารานะครับถัดมานะครับบอกว่าแต่ทนายพูดว่าไม่ได้ใช่ไหมคะเราฟังเช่นกันเมื่อคืนแต่เราน่ะหลับก่อนหรือว่าจะเป็นพยานที่เคยจะไปกับหมอปลาไหมคะถัดมานะครับบอกว่าดูดูป้าถอนแกน่ะก็ไม่ค่อยจะเข้าไปยุ่งกับทางโน้นแล้วนะส้มตำแกก็เลิกแล้วให้ยายลองขายคนเดียวน่ะแยกไปขายหมูปิ้งข้าวจี่เองอีกฝ่ายถัดมานะครับบอกว่าใช่ๆผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วเขาคิดยังไงมันมีพิรุธค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยนะถัดมานะครับบอกว่าน่าจะเป็นดาวบ้านดอนมากกว่าถัดมานะครับบอกว่าครับ ไม่ได้เหมือนจะเป็นพยานเท็จอะไรทำนองนี้นะครับถัดมานะครับบอกว่ามันทะแม่งทะแม่งนะครับคุณต้นเหมือนเคยสงสารแต่ตอนนี้น่ะไม่สงสารแล้วเนาะถัดมานะครับบอกว่าใช่ครับคิดเหมือนกันถัดมานะครับบอกว่าใช่ครับ พี่ดาวบ้านดอนเนี่ยก็เคยโพสต์ถึงคนที่ลืมบุญคุณคนและเสียความรู้สึกที่หนีหน้าคุณภรรยาหมอปลาด้วยถัดมานะครับบอกว่า ได้ฟังคุณทนายวิเคราะห์ไม่ทราบว่าใครที่มอบตัวแต่ให้คุณหมอปลากันเป็นพยานคือทะแม่งทะแม่งไปหมดน่ะแต่ถ้าคนนี้ไปมอบตัววันเดียวตำรวจรวบทั้งหมดฟังจากการวิเคราะห์คงไม่นานหมอปลากลับไปกกอกถ้าไม่เอาเงินล้านก็เสียชีวิตคนนี้ไม่มีครอบครัวโสดแต่ไม่ทราบเป็นใครถัดมานะครับบอกว่าคิดคิดใครนอเป็นโสดด้วยเจ้าของกุญแจมอไซค์ที่ทำหล่นบนภูเหล็กไฟหรือเปล่านะครับถัดมานะครับบอกว่า ดาวบ้านดอนก็โสดค่ะเพราะเลิกกับภรรยานานแล้วถัดมานะครับบอกว่าน่าจะนะครับ ถอดใจจากดาราแล้วถัดมานะครับบอกว่าไม่รู้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าไม่ใช่ impossible นะคนนี้คือ ผู้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะตำรวจถึงไม่จับเขาน่ะถ้าจับเขาเขาปฏิเสธสุดท้ายศาลก็ต้องปล่อยตัวคนนี้เขาต้องการ ให้หมอปลาประกันออกมาเป็นพยานถ้าเขามอบตัว ลุงข้างบ้านก็ไม่รู้เป็นใครถ้าเขาถูกกันน่ะออกมาเป็นพยานตำรวจสามารถจับทั้งแก๊งได้น่ะรอว่าเขาคนนี้จะติดต่อหมอปลาไหมตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก รอปีใหม่ถัดมานะครับบอกว่าสมรู้ร่วมคิดข้อหาหนักถัดมานะครับบอกว่าหรือว่าเป็นคุณยาย อะไรนะจำชื่อไม่ได้นะคือยายคนที่เจอรองเท้าบนเขาถัดมานะครับบอกว่าไม่สบายเป็นลมฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าที่ดาวบ้านดอนไม่สบาย เห็นเหมือนแฟนเขาไปดูแลอยู่นะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่น่าจะได้รับข่าวดีพร้อมกับคืนความยุติธรรมให้กับหนูน้อยวัย3 ขวบคาดว่าน่าจะได้เห็นโฉมหน้าฆาตกรไม่เกินวันเด็กปี 64 หรือเผลอๆอาจจะตรงกับวันเด็กด้วยซ้ำไป อดทนรอฟังข่าวดี คืนความยุติธรรมให้น้องชมพู่ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าวันเด็กเลื่อนแล้วนะคะถัดมานะครับบอกว่านอนรอฟังข่าวดีถัดมานะครับบอกว่าครั้งนี้จะลองเชื่อนายอัดสักครั้งขอให้เป็นความจริงสักทีเถอะพวกคนร้ายและพวกร่วมรู้เห็นมันใช้ชีวิตสุขสบายมานานแล้วโดยไม่นึกถึงบาปที่พวกมันทำกับเด็กไร้เดียงสาที่น่าสงสารถัดมานะครับบอกว่าคุณอัดพูดมาแต่แรกเลยค่ะลองไปหาใน YouTube ฟังดูนะคะที่กล่าวถึงพระเอกตั้งแต่ครั้งแรก ว่างานนี้เป็นคนสำคัญในนี้เลยค่ะแต่เทปม้วนหลังๆน่ะกระแส พระเอกน่ะมาแรงมากๆคุณอัดเลยต้องอยู่นิ่งๆเพื่อรอเวลาค่ะ และแล้ววันเวลาก็มาถึงถัดมานะครับบอกว่าสาธุมันเป็นจริงทีเถอะจะได้คืนความยุติธรรมให้น้องสักทีถัดมานะครับบอกว่า ขอให้เป็นเช่นนั้นถัดมานะครับบอกว่า 90% ตำรวจพักคดีนี้ผมนอนยันถัดมานะครับบอกว่าเหลืออีก 10% ที่คิดว่าน้องชมพู่ก็คือลูกหลานเหมือนกันเท่านี้ก็เกินพอแล้วครับถัดมานะครับบอกว่าครับถัดมานะครับบอกว่าคุณหลอกดาวมาหลายดวงแล้วถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้เป็นจริง ถัดมานะครับบอกว่า รอมาเกือบจะถึงปีแล้วเมื่อไหร่ปืนจะดังปั้งสักทีไม่รู้นะตามจนเบื่อแล้วถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้เป็นจริงด้วยจ้าอยากได้ยินว่าจับแล้วฆาตกรตัวจริงทั้งกระบวนการ ที่มีส่วนทำให้น้องเสียชีวิตแบบนี้ถัดมานะครับบอกว่าหวังเป็นเช่นนั้นครับ ถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้จับได้สักทีมีใครสมรู้ร่วมคิด รู้เห็นเรื่องนี้บ้างสงสารเด็กหญิงที่ตายไปแล้วไม่มีใครสักคนในครอบครัวญาติตระกูล หาความยุติธรรมให้น้องกันเลยอยากให้น้องตายฟรีแล้วให้เวลาลืมตามตัวคนร้ายจริงๆเหรอถัดมานะครับบอกว่าขอให้เป็นจริงถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้เป็นจริงคืนความยุติธรรมให้เด็กหญิงภูเหล็กไฟหนูน้อยวัย3 ขวบคนทำร้ายมันใจอำมหิตใจร้ายมากไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแม้แต่คนที่รู้แต่ช่วยปกปิดไว้ ไอ้อีพวกนั้นน่ะก็คือคนร้ายทั้งหมดจับให้หมดเป็นกำลังใจให้ตำรวจถัดมานะครับบอกว่าสาธุสาธุขอให้จริงถัดมานะครับบอกว่าอยากให้จับซะวันนี้น่ะ เมื่อรู้แล้วนะ ลอยนวลนานเกินไปแล้วคนใจโหดถัดมานะครับบอกว่าขอให้เป็นจริงทีเถอะ